จากกรณีที่ไฮโซปาวานนะคะ ได้ขับรถหรูเบลลี่ค่ะ ราคากว่า 30 ล้าน เสียหลักนะคะ ไปชนกับรั้วเหล็ก กั้นทางโค้ง ริมถนนเพชรเกษมสายเข้าหลักท้ายเหมืองนะคะ แล้วก็เป็นอุบัติเหตุทำให้มีเพลิงลุกไหม้วอดทั้งคัน
ค่ะ
30 ล้านอะรถคันนี้
โอ้
น้องคาเลนเกิดนะคะเหตุมันเกิดช่วงวันที่
อืม
24 มีนาคมที่ผ่านมา โดยตำรวจได้แจ้งข้อหาการขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเนี่ยเสียหาย และไม่ได้มีการตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย
แอลกอฮอล์ค่ะ
ซึ่งก็มีข่าวเนี่ยออกไปเสนอมากมาย ล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะ ก็มีรายงานเพิ่มเติมค่ะจากพันตำรวจเอกบริบูรณ์อยู่สุขสมบูรณ์ ผู้กำกับการสภ.ท้ายเหมืองนะคะ ได้ออกมาชี้แจงประเด็นว่าทำไมถึงไม่ตรวจปริมาณวัดแอลกอฮอล์ของไฮโซปาวานนะคะ รวมถึงผู้โดยสารที่มาด้วยกันนะคะ โดยมีข้อความผ่านทาง Facebook ของสถานีตำรวจภูธรท้ายเหมืองว่าร้อยเวรสอบสวนและสายตรวจตำบลได้ทำการสอบถามพูดคุยอยู่ประมาณ 10 นาที แจ้งว่าไม่พบกลิ่นแอลกอฮอล์ที่บุคคลทั้งสอง
ค่ะ
จึงไม่ต้องสงสัยว่าผู้ขับขี่ได้เมาสุราในขณะขับรถ
ขณะขับรถ